ทีนี้เรากลับมาอาจารย์เฉลิมไทยอีกนิดนึง ย้อนกลับไปนิดนึงว่าคนไข้คนที่มาเรื่อง septic shock เนี่ยเรามีการให้ fluid ยังไง และในปัจจุบันเนี่ยมี evidence base อย่างไร และมีแนวโน้มที่จะใช้อะไรในการให้ fluid resuscitation ในเด็กครับ
เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่อง fluid resuscitation ใน pediatric shock นะครับ คือ <coughs> ภาพรวมภาพรวมของการที่ septic shock ในเด็กเนี่ยยังยังต้องอาศัยการให้การกำจัดเชื้อโรคนั่นคือการให้ antibiotic หรือการ get rid source ที่สำคัญ fluid resuscitation เนี่ยก็เป็นอันดับสองที่มีความสำคัญและร่วมกับการให้ inotropic ที่ที่ถูกต้อง แล้วก็อย่างอื่นก็เป็นการให้การรักษาเสริม adjunctive อย่างอื่นนะครับอันนี้ตอนนี้จะพูดถึงเรื่อง fluid resuscitation ในในเด็กนะครับ ก็จะพูดถึงเรื่อง pathophysiology นะครับ ความสำคัญของ fluid therapy แล้วก็ principle ในการให้ fluid therapy ทำไงบ้าง แล้วก็อะไรเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด แล้วก็เราจะให้ด้วยให้เท่าไหร่ ให้ด้วยความเร็วเท่าไหร่ แล้วเราจะมีการปรับยังไงให้มันเหมาะสม ไม่ให้น้ำเกิน แล้วก็ให้มันเหมาะสมนะครับ ก็สรุปนะโอเค ถ้าเรามาดูกลไกของ septic shock เนี่ยในในเด็กหรือในผู้ใหญ่เนี่ย ในเด็กเนี่ยมันจะมีหลาย ๆ กลไกด้วยกันที่สำคัญ แต่ว่าอันหนึ่งที่เป็น major mechanism ก็คือ hypovolemia นะครับ hypovolemia ในเด็กเนี่ยมันจะเกิดจากเด็กส่วนหนึ่งก็เกิดจากการ poor intake กินไม่ได้หรือมี จี ไอ loss อย่างเช่นมี gastroenteritis แล้วร่วมกับ septic shock นอกนั้นในกระบวนการการอักเสบซึ่งเกิดจาก sepsis ต่าง ๆ เนี่ย มันก็จะทำให้เกิด fluid leakage ตาม capillary leakage ซึ่งเกิดจาก permeability มันเพิ่มขึ้น แล้วก็ฤทธิ์ของ <coughs> vasodilator ที่เกิดขึ้นในกระบวนการ sepsis septic shock เนี่ย มันจะทำให้เลือดไปกองอยู่ใน venous side ซะเยอะ สุดท้ายทำให้มีทำให้ central circulation ทำให้ blood pressure ของ central circulation มันลดลง กลไกอื่นๆ ก็ที่สำคัญที่พูดไปแล้วก็คือที่เกี่ยวข้องกับ vaso inotropic ก็คือเส้นเลือดขยายหรือว่า cardiogenic หรือ obstructive หรือ depressive ต่างๆ อันนี้เป็นกลไกโดยรวม แต่จะเห็นว่า hypovolemia เป็นเป็น major mechanism อันหนึ่งของ pediatric septic shock ทีนี้ถ้าเราไปดูข้อมูลของ pediatric septic shock ว่า volume มันเอามาใช้ยังไงได้บ้าง แล้วก็มันมีผลต่อ outcome หรือเปล่าเนี่ยพอไปค้นดูจริงๆ มันมีไม่มากนะครับ มันมีไม่มาก ก็อันนี้เป็น study เก่าเลยตั้งแต่ปี เก้าสิบเอ็ด นะครับ ก็เป็นการดูว่าการให้ fluid resuscitation ใน pediatric septic shock เนี่ย initial fluid regimen เนี่ยมันมีผลไหม อย่างเช่น เขาแบ่งกันเป็น สาม กลุ่มก็คือกลุ่มแรกคือให้น้อยกว่า ยี่สิบ ซีซี perกิโล อันนี้คือในในหนึ่งชั่วโมงแรกนะครับเขาดูในหนึ่งชั่วโมงแรกว่า regimen ที่ให้ในหนึ่งชั่วโมงแรกมีความแตกต่างของ outcome หรือไม่นะ ก็ให้น้อยกว่า ยี่สิบ กลุ่มที่ สอง ก็ให้ ยี่สิบถึงสี่สิบ กลุ่มที่ สาม ให้มากกว่า สี่สิบ ก็ เขาก็ไปประเมินการให้ fluid หลังจากนั้นหลังจากหนึ่งชั่วโมงแล้วมีการเติม fluid เข้าไปเท่าไหร่ อัตราตายแล้วก็ไปดูว่าเวลาหลังจาก load fluid ไปแล้วสิ้นสุดแล้วมันเกิด เอ อาร์ ดี เอส pulmonary edema หลังจากการให้ fluid resuscitation มากน้อยแค่ไหน แล้วเกิดภาวะ hypovolemia แค่ไหน แล้วที่สำคัญคือไปตัดสินที่อัตราตายอัตรารอดนะครับ ก็ดูในตารางเนี่ยจะเห็นชัดก็คือ จะเห็นว่าก็มันมีการให้ fluid กลุ่มที่ให้น้อยเนี่ยก็จะมีการให้ fluid ที่เพิ่มขึ้นใน หก ชั่วโมง หลังจาก ห้า ชั่วโมงหลังก็คือภายใน หก ชั่วโมงแรก แล้วก็แตกต่างในแต่ละ สาม กลุ่ม ถ้าเราไปดูดูกลุ่มที่ สาม คือกลุ่มที่ให้เยอะสุด เวลาเราเรา forecast เราก็ทำนายได้ว่ามันน่าจะมีโอกาสน้ำเกิดมากที่สุด แต่เวลาก็วัดผลออกมาบอกมันมันไม่มันไม่ต่าง เกิด เอ อาร์ ดี เอส กับ cardiogenic pulmonary edema อันนี้เขา study นี้เป็น study ปี เก้าสิบเอ็ด แต่เธอวัด wedge pressure น่าน่าแปลกใจมาก เธอวัด wedge pressure เลยว่ามันสูงหรือต่ำจริง แล้วมันเกิดจริงเนาะเขาเพราะว่ามันไม่ต่างใน สาม กลุ่ม แล้วก็ไปเปรียบเทียบ สาม กลุ่มเนี่ยเพราะว่ากลุ่มที่ได้ fluid สูงสุดเนี่ยคือมากกว่า สี่สิบ เนี่ยรอดชีพสูงสุดเลย ก็อันนี้ก็เป็นเป็น study อันหนึ่งที่สำคัญเนาะแล้วก็กลุ่มที่ให้น้อยเนี่ยพอผ่าน หก ชั่วโมงมาแล้วมันมีการประเมินว่าขาดน้ำเข้าไปวัด wedge wedge pressure อีก ว่าขาดน้ำไหมก็มี หก ใน สิบสี่ คนเนี่ยขาดน้ำสองใน สิบเอ็ด คนขาดน้ำในกลุ่มสามนี่ไม่ขาดน้ำแล้ว ก็คือพอให้ไปถึงเกิน สี่สิบ เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีภาวะ hypovolemia อันนี้เป็นข้อมูลเบื้องต้นที่เราได้มา ก็พบว่าเนี่ยถ้าให้เกิน สี่สิบ ใน first first hour เนี่ยมันจะทำให้ improve survival rate แล้วก็การเกิดลดการเกิด hypovolemia แล้วก็ risk ของการเกิด เอ อาร์ ดี เอส cardiogenic pulmonary edema หลังจากหลังจากการให้ fluid ไม่ได้เพิ่มขึ้น อ่ะอันนี้เป็นอีก study หนึ่งก็เป็นการดูว่าการให้ fluid ที่แตกต่างกัน อันนี้คือ regimen ของ fluid นะปริมาณ fluid ที่แตกต่างกัน มันจะมีผลต่อ outcome ไหม อันนี้ก็ไปดู เขาเปรียบเทียบ สี่สิบ ซีซี perกิโลใน สิบห้า นาทีให้ค่อนข้างเร็วใน สิบห้า นาที แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งให้ ยี่สิบ ซีซี perกิโลครั้งละ ยี่สิบ นาที แล้วก็เติมได้ถึงเรื่อยๆ ขึ้นไปถึง หกสิบ อ่ะอันนี้คือ initial fluid เนาะ แล้วหลังจากนั้นก็ไปวัด outcome ที่ primary outcome ก็คืออัตราตาย secondary outcome ก็ไปวัดวัดอัตรารอด การหายของช็อกแล้ว complication ในการของ fluid overload ต่างๆเนาะก็คือ hepatomegaly intubation ต่างๆ เข้าไปวัดเหล่านี้ ข้างล่างเป็นผลการศึกษานะครับ ก็กลุ่มที่ให้ สี่สิบ ก็พบว่าอันนี้จำนวน N เจ็ดสิบ เจ็ดสิบสี่ เนาะแล้วก็กลุ่มที่ ยี่สิบถึงหกสิบ เนี่ย เจ็ดสิบสามเขาพบว่าอัตราตายของ สอง กลุ่มนี้ไม่ต่างนะครับ แล้วก็น่าแปลกที่กลุ่มนี้ค่อน fluid มากกว่าแต่ intubation rate หมายถึง risk ของผลของ fluid overload เนี่ยมันไม่ต่างกันนะครับ แล้วก็แต่ว่า hepatomegaly กลับไปพบในกลุ่มที่เป็น สี่สิบ มากกว่า สี่สิบ ด้วยนะ อันนี้จะเห็นว่า fluid การให้ fluid เนี่ย ถ้าเราดูตามสอง study เนี้ย fluid ที่เราจะให้ก็แถวแถวสี่สิบอ่ะ outcome น่าจะโอเค อันนี้แต่ก็มันมันก็มีมัน fluid therapy น่าจะมีความสำคัญในการ treat septic shock แต่ว่าก็หลังจากมี FISH study นี้ออกมาเนี่ยจะทำให้เราชะงักนิดนึงว่า fluid มันดีดีจริงเปล่า เพราะว่า FISH study เป็นการศึกษาคนไข้ severe infection ในในแอฟริกา แล้วก็มีการให้ fluid bolus ในกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องช็อกต่างๆเนี่ย เพราะว่าถ้าเราให้เร็วหมายถึงว่าถ้ามี fluid bolus เนี่ยกลุ่มที่อย่าลืมว่าคนไข้ในกลุ่มแอฟริกานี่เป็นคนไข้ที่มีแนวโน้มจะขาดอาหาร แล้วก็ประเทศของเขานี่เป็นเขาเรียกว่า resource limited facility คือคนไข้เขามักจะแถวนั้นเขามักจะไม่มี respiratory support ที่ดีพอไม่มี ไอ ซี ยู เขาเพราะว่าการให้ fluid bolus กลับเป็นการเพิ่ม mortality เพราะฉะนั้นก็คือจะทำให้เราคิดไปอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคือการให้ fluid เกินไปเนี่ยมันจะมีข้อเสีย มันอาจจะมี outcome ของเรื่อง respiratory morbidity เพิ่มขึ้น หรือส่งผลถึงอัตราตาย อันนี้หลังจากนั้นมันก็มีคนสนใจแหละครับว่า ถ้าเรา resuscitate แล้วมันเกินเนี่ยมันก็มีข้อเสียอะไรบ้าง อันนี้ก็โชว์อันหนึ่งนะยกตัวอย่างจริงมันมีเยอะนะครับ ก็มี study อันหนึ่งอันนี้เป็น prospective study ก็เป็นการศึกษา fluid overload กับ kidney failure ในคนไข้ที่สัมพันธ์กับ severe sepsis septic shock ว่ามันมันมี associate mortality morbidity อะไรบ้าง อันนี้เขาศึกษาไป หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า คนเนาะ โดยโดยพบว่าเขาพบว่ากลุ่มที่มี overuse fluid คือ fluid overload เนี่ย มันสัมพันธ์กับอ่ามันสัมพันธ์กับการเกิด kidney failure อ่ามันสิ่งที่สัมพันธ์กับ increase kidney injury คือ ช็อกที่มากกว่า สอง วันกับคนที่มีมี sign ของ fluid overload นะก็จะสัมพันธ์ แล้วก็เวลามี sign ของ fluid overload สัมพันธ์กับเพิ่ม mortality ด้วย อ่าเพราะฉะนั้นทำให้เราต้องระวังเรื่อง ปริมาณสารน้ำที่เราจะให้เราคิดว่า fluid มีประโยชน์จริง แต่เราคงต้องเหมาะสมนะครับ เกินก็ไม่ได้นะครับ อ่ะอันนี้อันนี้ก็ให้เราเห็นเรื่อง อันนี้ต่อมาจะพูดถึงเรื่องว่าเราจะให้ด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ ความเร็วเท่าไหร่ก็สักนี้เป็นการเปรียบเทียบว่าเราให้ fluid load bolus เนี่ย สิบยี่สิบซีซีperกิโลอะไรเงี้ย เราจะ load ด้วย สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือเราจะ load ภายใน ห้าถึงสิบ นาที โดยสรุปก็พบว่ากลุ่มที่ กลุ่มที่ load ด้วย ช้ากว่าคือ สิบห้าถึงยี่สิบ เนี่ย มีการ need respiratory support น้อยกว่า on ventilator อะไรน้อยกว่า ก็คือทำให้ pulmonary congestion มีแนวโน้มที่จะทำให้เกิดลดลดลงมากกว่าประมาณนั้นนะครับ สรุปก็คือเราคงต้องอย่าให้เร็วนักนะ ก็ไปห้าสิบห้าถึงยี่สิบ ต่อครั้งเนี่ย สิบห้าถึงยี่สิบนาทีพอละ ครับ ในปัจจุบันก็ ทำให้ในปัจจุบันเนี่ยเวลาการให้ fluid เนี่ย นอกจากเราต้องให้ให้เหมาะสมแล้วเนี่ย เราต้องพยายาม prevent ไม่ให้เกิด fluid overload ส่วนใหญ่มักจะเรามักจะให้ค่อนข้างเร็ว แต่ก็ไม่เร็วมากนะครับ แล้วก็ถึงเวลาเราจะต้องมีการ remove มันออก ถ้า vital sign stable เราต้องค่อยๆ remove ออก เราก็เรียกว่า lost lost concept ของการ prevent fluid overload ก็มีการแบ่ง phase ในการให้ fluid ก็คือ resuscitation phase ให้ fluid ค่อนข้างเยอะขึ้นไป แล้วก็ทำให้ได้ vital sign หรือ target treatment ของ septic shock ที่เหมาะสมคือ optimization หลังจากนั้น stabilization เสร็จเราก็มีการรีดออกส่วนที่เกินนะครับ ก็จะเป็น phase phase อย่างนี้ อ่ะทีนี้เพราะฉะนั้นการให้ fluid เนี่ยความสำคัญอีกอันหนึ่งคือต้องต้องต้องประเมินว่า ให้พอหรือเปล่า ให้พอเปล่าหมายถึงว่าให้ได้เป้าหมายหรือยังนะครับ อันนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันก็มีสองคำคำว่า fluid responsiveness ก็คือ ให้แล้วยังได้ผลก็คือให้แล้วคนไข้ตอบสนอง ก็คือดูอะไรบ้าง มันก็จะดูได้สองอย่างก็คือดู clinical sign นะใน ใน guideline ของปี สองพันยี่สิบ ของ septic shock เนี่ยเขาก็ให้เราใช้ประเมินโดยใช้ clinical sign อย่างเช่น heart rate capillary refill หรือ urine output แล้วก็เขาก็พิจารณาให้เราใช้ advanced hemodynamic monitoring นะครับ ซึ่งอันนี้มันไม่ได้ทำได้ทุกที่นะครับ แต่อันนึงก็เราใช้ได้คือ clinical sign อีกอันนึงเราต้อง monitor fluid overload ด้วยนะครับเขาก็แนะนำให้เราใช้ทั้ง clinical แล้วก็ lab investigation fluid overload นี่อะไรบ้างที่เราเราใช้จาก clinical sign คือเขาบอกว่าให้เราดู respiratory rate ที่เพิ่มขึ้น ดูฟิล์มเอ็กซเรย์หรือดู hepatomegaly เขาเขาเขาบอกว่าโดยส่วนใหญ่แล้ว crackle มันเกิดช้าและมักจะเกิด late เพราะฉะนั้นให้ใช้ สองสาม ตัวแรกเป็นหลักนะครับ อันอื่นที่จะพอบอกได้ว่าคนไข้ถึง stage ที่เป็นกำลังจะเกิด fluid overload ก็คือการใช้อัลตราซาวนะครับ ก็มีอยู่ สอง อันก็คือดู ไอ วี ซี ที่มี minimal variation อันที่ หนึ่ง อันที่ สอง บางคนเริ่มมีพูดถึงแล้วคือการทำ lung ultrasound แต่ไงก็ตามก็เวลาการทำ lung ultrasound เนี่ย ส่วนใหญ่ก็คือดูลักษณะว่าเริ่มมี sign ของ pulmonary congestion ซึ่งบางทีมันจะแยกยากกับคนไข้ที่เป็น pneumonia หรือคนไข้เป็น เอ อาร์ ดี เอส เพราะฉะนั้นบางที lung ultrasound บางทีจะเอามาใช้บางทีไม่ง่าย เพราะว่าคนไข้เด็กส่วนหนึ่งเวลา sepsis septic shock เกิดจาก pneumonia lung ultrasound ก็จะเจอลักษณะที่มันคล้ายกับ pulmonary congestion ได้ ส่วนตัวคิดว่าอาจจะต้องรอ study ต่อไปดูว่ามันมี sign ไหนที่ช่วยแยก ให้มันชัดเจนกว่านี้นะครับ อันนี้ในแง่ของ <coughs> ดู volume responsiveness โดยใช้ investigation เนี่ยมันมีข้อสรุปของปี สองพันยี่สิบสาม ออกมาเขาบอกว่าก็หลักๆเขาเขาแนะนำให้เราใช้ สอง ตัวที่สำคัญคือเป็น peak aortic flow velocity variation อันที่ หนึ่ง อันที่ สอง เขาให้เราใช้ตัว ไอ วี ซี variation นะครับ แต่ตัวที่เขาแนะนำมากกว่าคือตัว peak aortic flow velocity variation เพราะเพราะว่ามี sens กับ spec ที่ดีและมี area under graph under curve ของ อาร์ โอ ซี curve เนี่ยที่สูงกว่านะครับ ไอ วี ซี มีความน่าเชื่อถือต่ำกว่า แต่ว่าก็พอใช้ได้นะครับ โดยสรุปเขาบอกว่าถ้าเราใช้ peak aortic flow velocity เนี่ยเป็น reliable predictor ของ volume responsiveness นะครับ แต่ทั้งหมดพารามิเตอร์ทั้งสองอันเนี่ยตัวที่ทำเนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็นในคนไข้ที่ on positive pressure ventilation ในเด็กเนี่ยยังมีข้อจำกัดคือยังไม่มี predictor ของ volume responsiveness ในกรณีในกรณีที่เป็น spontaneous breathing ยังต้องหาตัวที่แม่นยำต่อไป อันนี้ <coughs> เราจะใช้ตัวไหนดีระหว่าง colloid กับ crystalloid เนาะตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เพราะว่าอันที่หนึ่ง colloid fluid ที่เราใช้มันจะมีหลาย ๆ อย่างเป็นแบบนี้นะครับ ก็มี colloid crystalloid blood component colloid เนี่ยส่วนใหญ่ในผู้ใหญ่เนี่ยก็มันจะมีทั้ง natural คือ albumin synthetic ก็คือกลุ่ม dextran เจลาติน starch สรุปก็คือปัจจุบันเนี่ยในกลุ่ม synthetic เนี่ยเราไม่ใช้แล้วนะครับ เพราะมันมันมี variety ของ complication เยอะแยะไปหมด โดยเฉพาะมี เอ เค ไอ เกิดขึ้นได้ มี anaphylaxis เกิดขึ้นได้ โดยส่วนใหญ่เราก็จะไม่นิยมใช้ synthetic และไม่ให้ใช้นะฮะ recommendation ไม่ว่าทั้งยุโรปอเมริกาก็ไม่นิยมให้เราใช้ อัลบูมินจะมีข้อจำกัดคือราคานะครับ แล้วก็มันยังมีข้อที่ benefit เทียบเท่ากับ crystalloid ไม่ชัดเจนนัก เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะเก็บไว้ใช้ก่อน เก็บไว้เก็บไว้ก่อน อย่าเพิ่งเลือกเป็นตัวแรกนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะมันจะเป็นตัวเลือกที่เราต้องเลือกระหว่าง crystalloid crystalloid เนี่ยมันก็จะประกอบด้วยที่หลักๆ ที่เราจะแยกกันคือส่วน ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์โซเดียมคลอไรด์ กับตัว Balanced Salt Solution ก็คือกลุ่ม Ringer Lactate Aceta Plasma-Lyte Strophanthin ซึ่ง สามสี่ ตัวนี้ก็จะมีในประเทศไทย นะครับ Balanced Salt Solution เป็นอะไรคืออะไรนะครับ Balanced Salt Solution เนี่ยคือ fluid ที่เขามี component ที่มันคล้ายกับฟิสิกส์มันจะมี ฟิสิกส์ pH ที่ใกล้ใกล้เคียงกับในเลือดนะครับ แล้วก็มี isotonic salt solution คือมีโซเดียมคลอไรด์ใกล้เคียงกับในเลือด แล้วก็ ก็จะมี บางอันก็จะเติม ตัวที่จะไปเป็น ที่จะไป generate bicarb ออกมานะครับ อย่างเช่น acetate หรือ lactate เป็นต้นนะ Balanced salt solution ในประเทศไทยก็จะมี Ringer lactate Aceta Plasma-Lyte ของประเทศไทยคือปัจจุบันนี้คือเริ่มมีแล้วนะก็คือ Top Balance ที่ใช้สูตรเดียวกับ Plasma-Lyte และสโตโฟน Strophanthine แต่ละชนิดเนี่ยก็จะให้ เนี่ยมันจะให้ component ที่แตกต่างกัน ถ้าเราดูดีๆ จะเห็นว่า ตัว osmo นะมีความสำคัญเรารู้แล้วเวลาเรา treat ช็อกเนี่ย osmo มีความสำคัญ ตัวที่ใกล้เคียงกันในเลือดมันจะดึงน้ำได้ดีที่สุด มันจะลดการ leak มันทำให้เกิดการ leak ได้น้อยที่สุด ถ้าในตัวนี้จะเห็นว่าตัว ตัวที่ดีก็จะมีอยู่ สาม ตัวคือ normal saline ตัวนี้เป็น Sterofundin แต่ว่าอีกตัวนึงก็คือ Plasma-Lyte ตัวนี้นะครับ อ่ะอันตัวต่อมาถ้าเราจะสังเกตก็คือตัวที่มีซีรัมโซเดียมใกล้เคียงกันในเลือดก็คือตัว Plasma-Lyte กับ Strophanthine ตัวที่มีความที่มีความโดดเด่นก็คือเรื่องคลอไรด์นะครับ ตัวที่ใกล้เคียงกันในเลือดก็คือตัว Plasma-Lyte กับตัว Plasma-Lyte เป็นหลัก ตัว Aceta Aceta หรือ Ringer lactate ก็ใกล้เคียงนะครับ แต่ว่าตัวที่ใกล้เคียงมากที่สุดจะเป็น Plasma-Lyte สิ่งที่เราเป็นกังวลในปัจจุบันนี้คือเรื่องเรื่องข้อเสียของ normal saline normal saline ยังเป็น choice ตัวหนึ่งของ crystalloid ที่เราใช้ในการ treat กรณีของช็อกไม่ว่าจะเป็น septic shock หรือในในกรณีของ dengue shock แต่ยังไงก็ตามหลังๆ เราเริ่มพบข้อเสียมากขึ้นเนาะ อันนี้ในการศึกษาในสัตว์ทดลองเนี่ยใน ในในห้องแลบเนาะเขาพบว่ามันมีข้อเสียมากมาย มันเพิ่ม inflammation มัน induce ทำให้เกิด hypotension ได้ นะครับ แล้วก็มันทำให้เกิด microcirculation abnormal ได้ ผลต่อไตเนี่ยมันจะทำให้เกิด metabolic acidosis อย่างที่เรารู้ว่ามันทำให้คลอไรด์สูง แล้วตามมาด้วย metabolic acidosis แล้วก็มันทำให้เกิด renal artery vasoconstriction แล้วอาจจะนำสู่ภาวะ kidney injury แล้วก็ทำให้เราต้องมีการใช้ dialysis เพิ่มขึ้น อันนี้ก็ให้ดูการศึกษาที่ผ่านมาเขาพบว่า อันนี้มันก็จะทำให้ เป็นการศึกษาว่าการเกิด hyperchloremia โดยการ rapid ไอ วี infusion ก็จะทำให้มีการส่ง โซเดียมมีคลอไรด์ปริมาณสูงๆ ไปที่บริเวณของ afferent arteriole ของเส้นเลือดไอ้ของ kidney นะครับ แล้วมันจะทำให้เกิด vasoconstriction เกิดขึ้นในที่สุดจะทำให้ จี เอฟ อาร์ ลดลง อันนี้ก็คือกลไกที่ทำให้เกิด hyperkalemia ทำให้ induce acute acute kidney injury นะอย่างที่บอกคือมันไปกระตุ้น macula densa แล้วก็ทำให้เกิด vasoconstrict ตรงตรงนั้น แล้วในที่สุดจะทำให้ จี เอฟ อาร์ ลดลง อาจจะเป็นกลไกที่สำคัญที่ทำให้เกิด acute kidney injury อีกตัวหนึ่งก็คือ normal saline เนี่ยมันจะ มันจะทำให้ strong ion ion difference เนี่ยมันผิดปกตินะครับ การอธิบายเรื่อง strong ion difference นี่เป็นการมองภาพรวมระหว่าง ไอออนบวกกับไอออนลบก็คือโซเดียมคลอไรด์ ประจุบวกประจุลบนะก็คือคลอไรด์กับ lactate อีกอันหนึ่ง เวลาคนไข้มีความแตกต่างตรงนี้เราก็เรียกว่าเป็น strong ion difference นะครับ ถ้าความแตกต่างมันลดลงมันทำให้เกิด metabolic acidosis ถ้ามันความแตกต่างเพิ่มขึ้นมันจะทำให้เกิด metabolic alkalosis อันนี้ในในใน ใน normal saline เนี่ยมันเป็น มันมันก็จะเป็นตัวทำให้ ทำให้ strong ion difference เนี่ยมันลดลง ในที่สุดมันจะ induce ทำให้ ion ion นี้เพิ่มขึ้นแล้วก็ในที่สุดจะเกิดทำให้ทำให้เกิด metabolic acidosis อันนี้ถ้าเรามาดูเรื่อง crystalloid ต่างๆเนี่ย ว่ามันมีการใช้ ในการ treat กลุ่มที่ sepsis septic shock ต่างๆ หรือในกรณี dengue shock เนี่ยมันมี outcome แตกต่างกันยังไงบ้างนะครับ ก็มีการเปรียบเทียบนะฮะ อันนี้มีการเปรียบเทียบคลอไรด์กับ crystalloid อันนี้อันนี้ผ่านไปก็ได้ อ่ะอันนี้แล้วกัน อันล่าสุดอันนี้ สองพัน คือในผู้ใหญ่เนี่ยมันเขาก็ทำ crystalloid ต่างๆ ระหว่าง normal saline กับ crystalloid เนี่ย balanced salt solution เนี่ย ของผู้ใหญ่ก็ไปในทิศทางที่เราเราทำนายได้คือไปที่ เป็นทิศทางที่บอกว่า balanced salt solution เนี่ยมี benefit เมื่อเทียบกับ normal saline นะครับ แต่ว่า study ในเด็กเนี่ยมันยังมีไม่มากนักนะครับ ปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยมีอันหนึ่งที่ออกมา เขาก็ใช้ balanced salt solution ตัวหนึ่งซึ่ง fluid มันเหมือน Plasma-Lyte นะครับเทียบกับ normal saline ในการ treat คนไข้ที่เป็น pediatric septic shock อันนี้เป็น multi center R C T Primary outcome นี้เขาก็ดูเรื่องการเกิด A K I Secondary outcome เขาดูอัตราตาย แล้วก็ดู adverse effect นะโดยสรุปโดยสรุปก็พบว่ากลุ่มที่ให้กลุ่มที่เป็น balance solution crystalloid เนี่ย โดยเฉพาะสูตรที่เหมือนเหมือน Plasma-Lyte เนี่ยเมื่อเปรียบเทียบ normal saline เนี่ยก็จะทำให้การเกิด A K I ลดลง นะครับ เรื่อง metabolic acidosis นี่มันมีแนวโน้มจะแตกต่างนะครับ แต่ว่ามันมันอาจจะไม่ significant มากนัก ก็อันนี้เป็นโดยสรุปนะเรื่อง fluid resuscitation พูดมาตั้งเยอะแยะ ก็คือ หนึ่ง fluid resuscitation เนี่ยเป็น major treatment ของ pediatric septic shock ก็เวลาให้เนี่ย เราต้องให้ให้เหมาะสม ให้เราจะให้ สิบ ก็จะมี สอง กลุ่มนะ ถ้ามันมีช็อกเลยเนี่ยเราก็จะให้ สิบถึงยี่สิบ ซีซีกิโล นะด้วยความเร็วช้าหน่อยนะ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที แล้วก็เราให้เติมได้ถึง สี่สิบถึงหกสิบ ซีซี per กิโล นะครับ แต่ในที่ที่ ถ้าคนไข้ไม่มี hypotension เราก็จะ ให้คล้ายๆกันให้คล้ายกันนะครับ แต่ในที่ที่ไม่มี ไอ ซี ยู ไม่มี respiratory support เนี่ย เราจะให้ช้าหน่อยนะครับ เราจะให้ช้าหน่อย แล้วก็ เราอาจจะให้ช้าๆไปในหนึ่งชั่วโมงประมาณนั้น แล้วก็ความสำคัญอีกอันนึงคือการประเมิน volume responsiveness เราจะใช้ clinical ก็ได้ใช้ lab ก็ได้ การประเมิน fluid overload เราก็จะใช้ clinical sign ก็ได้นะครับ แล้วก็ในปัจจุบันเราก็มีแนวโน้มจะเลือก balance salt solution มากกว่า normal saline ก็แค่นี้
ขอบคุณอาจารย์เฉลิมไทยตอนนี้เราก็ฟังในเรื่องของหลักการของ Hemodynamic Resuscitation แล้วทั้ง Fluid Inotrope Vasopressor เดี๋ยว